การรับนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง เรื่องการรับนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องนโยบายและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการรับนักเรียน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ เป็นโรงเรียนที่เปิดตามเงื่อนไขของการก่อตั้งโรงเรียน กล่าวคือโรงเรียนต้องรับนักเรียนที่เป็นบุตรหลานของข้าราชบริพารก่อน แล้วจึงรับนักเรียนโดยทั่วไป เพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุวัตถุประสงค์ จึงขอประกาศประเภทการรับนักเรียน และกำหนดแนวปฏิบัติการรับนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ประเภทห้องเรียนทั่วไป หนึ่ง เขตพื้นที่บริการของโรงเรียน ในส่วนของตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี มีเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนดังนี้ เขตรัตนาธิเบศร์ ยกเว้นซอย สิบเจ็ด โรงเรียนชุมชนวัดสมรโกฏ ซอยแผ่นดินทอง ซอยเลี่ยงเมืองนนทบุรี ซอยโรงน้ำแข็ง ซอยนนทบุรี ยกเว้น ซอย หนึ่งถึงสิบสี่ โรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์ ซอย สิบเก้าถึงยี่สิบสาม โรงเรียนวัดแคนอก ซอยนครการศึกษา ยกเว้นซอย หนึ่งถึงสิบ โรงเรียนทานสำริดวิทยา ในส่วนของพื้นที่ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี มีเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนดังนี้ ซอยตะวันนา ซอยอัญชลี ซอยรณสิทธิพิชัย ซอยไทยนนท์ ซอยพงศวัสดิ์ และซอยกาหลง หมายเหตุ ต้องอาศัยในเขตพื้นที่บริการไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีครับ สอง จำนวนนักเรียนที่รับ ชั้นก่อนประถมศึกษา รับนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสามสิบ คน แบ่งเป็นห้องปกติจำนวน หก ห้องเรียน ห้องละ สามสิบ คน รวมนักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน สอง โครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ เอ็ม อี พี จำนวน สอง ห้องเรียน ห้องเรียนละ ยี่สิบห้า คน รวมนักเรียน ห้าสิบ คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง รับนักเรียนทั้งหมด สามร้อยสี่สิบ คน แบ่งเป็นห้องเรียนปกติ จำนวน เจ็ด ห้องเรียน ห้องเรียนละ สี่สิบ คน รวมนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ คน โครงการการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ เอ็ม อี พี จำนวน สอง ห้องเรียน ห้องเรียนละ สามสิบ คน รวมนักเรียน หกสิบ คน สาม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง รับนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสามสิบ คน แบ่งเป็นห้องเรียนปกติจำนวน ห้า ห้องเรียน ห้องเรียนละ สี่สิบ คน รวมนักเรียน สองร้อย คน โครงการการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ เอ็ม อี พี จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน ห้องเรียนละ สามสิบ คน รวมนักเรียน สามสิบ คนครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ จำนวน สาม ห้องเรียน รับนักเรียนห้องเรียนละ สี่สิบ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ซึ่งแบ่งเป็น หนึ่ง โครงการการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ หนึ่ง ห้องเรียน โครงสร้างการเรียนคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ หนึ่ง ห้องเรียน โครงสร้างการเรียนภาษาอังกฤษ จีน ภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่น จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน สาม ครับ แนวปฏิบัติการรับนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง ชั้นก่อนประถมศึกษา อนุบาลสอง รับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ สี่ถึงห้า ปีบริบูรณ์ นับตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือเกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับบุตรหลานข้าราชบริพาร บุตรข้าราชการครู บุคลากรในโรงเรียน และบุตรผู้มีอุปการะคุณ จำนวนไม่เกิน หกสิบ คน รับเด็กที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน จำนวนไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยไม่มีการสอบวัดความสามารถวิชาการ ถ้ายังไม่เต็มจึงรับเด็กนอกเขตพื้นที่บริการได้ กรณีที่ผู้สมัครเกินจำนวนที่รับได้ ให้ใช้วิธีการจับฉลาก สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง รับเด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่เจ็ด นั่นก็คือเด็กที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือจบการศึกษาชั้นก่อนประถมศึกษา รับเด็กชั้นอนุบาลสามเดิมของโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ จำนวนไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ คน โดยไม่มีการสอบวัดความสามารถทางวิชาการ รับเด็กที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน และนักเรียนเงื่อนไขพิเศษ จำนวนไม่เกิน สี่สิบ คน โดยไม่มีการสอบวัดความสามารถวิชาการ ถ้ามีผู้สมัครเกินจำนวนที่ได้รับ ให้ใช้วิธีการจับฉลาก ในกรณีข้อ สามจุดสองจุดสอง และ สามจุดสองจุดสาม จำนวนไม่ครบตามจำนวน สามารถรับนักเรียนนอกเขตพื้นที่บริการได้ตามจำนวนที่ยังขาด ให้ใช้วิธีการจับฉลาก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง รับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกเดิมของโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ร้อยละร้อย โดยคัดเลือกจากผลการเรียนเฉลี่ย ห้า ภาคเรียน ตามโครงสร้างแผนการเรียนดังนี้ หนึ่ง โครงสร้างการเรียนพละศึกษาศิลปศึกษาจำนวน สี่สิบ คน สอง โครงสร้างการเรียนสังคมศึกษา งานประดิษฐ์จำนวน สี่สิบ คน สาม โครงสร้างการเรียนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจำนวน สี่สิบ คน สี่ โครงสร้างการเรียนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษจำนวน สี่สิบ คน ห้า โครงสร้างการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์จำนวน สี่สิบ คน ในกรณีที่จำนวนนักเรียนไม่ครบตามแผนที่กำหนดไว้ สามารถรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนอื่น โดยพิจารณาจากผลการเรียนเฉลี่ย สอง ปีการศึกษา นั่นก็คือ ป สี่ ถึง ป ห้า ครับ รับนักเรียนเงื่อนไขพิเศษ โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ครับ หนึ่ง นักเรียนที่เป็นบุตรหลานข้าราชบริพารทุกคนที่มีคุณสมบัติและมาสมัครเรียน สอง นักเรียนที่เป็นบุตรข้าราชการครูและบุคลากรของโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ สาม นักเรียนที่อยู่ในอุปการะของผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์อย่างต่อเนื่อง สี่ นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษทางด้านดนตรีนาฏศิลป์ ศิลปะ และกีฬา ระดับจังหวัดขึ้นไป หรือนักเรียนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์อย่างต่อเนื่อง โดยผู้บริหารให้การรับรอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ รับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเดิมของโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ร้อยละร้อย โดยคัดเลือกจากผลการเรียน ห้า ภาคเรียน ตามโครงสร้างแผนการเรียนดังนี้ หนึ่ง โครงสร้างการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์จำนวน สี่สิบ คน สอง โครงสร้างการเรียนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษจำนวน สี่สิบ คน สาม โครงสร้างการเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีน และภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นจำนวน สี่สิบ คน กรณีที่จำนวนนักเรียนไม่ครบตามแผนที่กำหนดไว้ สามารถรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียนอื่น โดยพิจารณาจากผลการเรียน ห้า ภาคเรียนเป็นเกณฑ์ รับนักเรียนเงื่อนไขพิเศษโดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนที่เป็นบุตรหลานข้าราชบริพารทุกคนที่มีคุณสมบัติและมาสมัครเรียน สอง นักเรียนที่เป็นบุตรข้าราชการครูและบุคลากรโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ สาม นักเรียนที่อยู่ในอุปการะของผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์อย่างต่อเนื่อง สี่ นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษทางด้านดนตรีนาฏศิลป์ ศิลปะ กีฬา ระดับจังหวัดขึ้นไป หรือนักเรียนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์อย่างต่อเนื่อง โดยผู้บริหารให้การรับรอง กำหนดวันและเวลาการรับนักเรียนห้องเรียนทั่วไปครับ ระดับชั้นอนุบาลสอง วันแจกใบสมัคร วันที่ สิบเจ็ด มกราคม ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามวันเวลาราชการ ณ อาคารอนุบาล วันรับสมัคร คือวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ไม่เว้นวันหยุดราชการ ณ อาคารอนุบาล ไม่มีการสอบคัดเลือกนะครับ จับฉลากวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารอนุบาล ประกาศผลและรายงานตัว สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ อาคารอนุบาล วันมอบตัว ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ อาคารอนุบาล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันแจกใบสมัคร วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามวันเวลาราชการ ณ อาคารประถมศึกษา รับสมัคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ไม่เว้นวันหยุดราชการ ณ อาคารประถมศึกษา วันจับฉลาก วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารประถมศึกษา ประกาศผลและรายงานตัว วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ อาคารประถมศึกษา วันมอบตัว สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ อาคารประถมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นักเรียนที่จบ ป หก เดิมและ ป หก โรงเรียนอื่น แจกใบสมัครวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามวันเวลาราชการ ณ ห้องสำนักงานมัธยม วันรับสมัคร วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ไม่เว้นวันหยุดราชการ ณ ห้องประชุมสอง ประกาศผลรายงานตัว วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องประชุมสอง มอบตัว วันมอบตัว วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องประชุมสอง วันยื่นความจำนง วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ นักเรียนที่จบ ม สาม เดิม และ ม สาม โรงเรียนอื่น วันแจกใบสมัคร หนึ่งถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามวันเวลาราชการ ณ ห้องสำนักงานมัธยม วันรับสมัคร วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า มีนาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไม่เว้นวันหยุดราชการ ณ ห้องประชุม สอง ประกาศผลการรายงานตัว สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องประชุม สอง วันมอบตัว วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องประชุม สอง หลักฐานการรับสมัคร ระดับชั้นก่อนประถมศึกษา และชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หนึ่ง ใบสมัคร กรอกรายละเอียดครบถ้วน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน นำฉบับตัวจริงมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ในวันรับสมัคร และเด็กต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่น้อยกว่าหนึ่งปี นับถึงวันเปิดภาคเรียน สาม นำสูติบัตร นำฉบับตัวจริงมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ในวันรับสมัคร สี่ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของบิดามารดา ห้า หลักฐานการสำเร็จการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษาถ้ามี หก รูปถ่ายชุดนักเรียนขนาดหนึ่งนิ้วจำนวนสามรูป ถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือน เจ็ด หลักฐานอื่นๆถ้ามี เช่น การเปลี่ยนชื่อสกุล แปด ใบรับรองแพทย์ไม่เกินหนึ่งเดือน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ หนึ่ง ใบสมัคร กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน สอง เอกสารแสดงการศึกษา กพเจ็ด หรือ ปพหนึ่ง สาม สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียนและผู้ปกครอง สี่ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของบิดามารดา ห้า รูปถ่ายชุดนักเรียนขนาดหนึ่งนิ้วจำนวนสามรูป ถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือน หก สำเนาสูติบัตร เจ็ด เอกสารอื่นๆถ้ามี เช่น การเปลี่ยนชื่อสกุล ต่อไปเป็นข้อตกลงยินยอมให้บุตรเรียนในระดับต่างๆ ตามประกาศการรับสมัครนักเรียน โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มีรายละเอียดดังนี้ครับ หนึ่ง ข้าพเจ้ายินยอมให้บุตรเรียนต่อโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ และปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของโรงเรียนทุกประการ และพร้อมในการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สอง ข้าพเจ้ายินยอมชำระเงิน สามพัน บาท โดยเป็นหลักค้ำประกันการเรียนต่อโดยไม่มีเงื่อนไข และไม่เรียกร้องหรือฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย กรณีข้าพเจ้าไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงการยินยอมให้บุตรเรียนต่อโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ข้าพเจ้ายินยอมรักษาสิทธิการเข้าเรียนต่อโดยปฏิบัติตามข้อสอง เพื่อคุ้มครองสิทธิของนักเรียนรายอื่นๆที่ไม่รับสิทธิ์เข้าเรียนต่อในโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ สี่ ข้าพเจ้าจะได้รับเงิน สามพัน บาท คืนในวันแรกของการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อบุตรของข้าพเจ้ามาเรียนที่โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์เท่านั้น ห้า ข้าพเจ้ายินยอมบริจาคเงิน สามพัน บาท ให้เป็นรายได้สถานศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษาเมื่อข้าพเจ้าไม่ปฏิบัติตามข้อ สี่ ด้วยความเต็มใจและสมัครใจครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นใบข้อตกลงยินยอมฉบับสมบูรณ์นะครับ ผม นายธนัชชัยตาภา หัวหน้างานแนะแนวการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ขอจบการนำเสนอประกาศการรับนักเรียน โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ